ผู้เล่นที่มีทักษะที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วพิธีกรมันก็มีนักเตะมาให้ Cole Palmer เลือก 3 คน คนแรกโมฮัมเหม็ด คูดูส ฟิลโฟเดน และเอเซ่ พาเมอร์เลยตอบไปว่าในแง่ทักษะคูดูสเก่งมากและดีมากๆ แต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆ ผมขอเลือกฟิลโฟเดนเป็นอันดับ 1 เอเซ่อันดับ 2 คูดูสอันดับ 3 ทีนี้เนี่ยพิธีกรก็ถามกลับไปว่าทำไมถึงให้โฟเดนเป็นอันดับ 1 หรือเป็นเพราะคุณเคยซ้อมกับเขาในทีมชาติอังกฤษ และผู้เล่นคนอื่นๆ พาเมอร์เลยตอบไปว่านักเตะที่ผมเคยคุยด้วยเกี่ยวกับเขาคุยกันถึงแต่เรื่องตลกไร้สาระ ไม่เคยคุยถึงเรื่องเทคนิคอะไรกันเลย ส่วนที่เลือกเอเซ่เป็นอันดับที่ 2 เอเซ่มีความสามารถในการส่งบอลแบบ triple pass ซึ่งคำนี้ผมไม่แน่ใจแต่เท่าที่ลองค้นหาและคาดเดามันหมายความว่า triple pass หรือการส่งบอลให้เพื่อน และเพื่อนก็เบิ้ลคืนกลับมาให้เราเลี้ยงไปทำประตูได้ แล้วพิธีกรก็พูดต่อว่าถึงแม้บางคนอาจจะมองว่ามันไร้สาระ แต่ในระดับพรีเมียร์ลีกแบบนี้ ผู้คนไม่เข้าใจหรอกว่ามันทำยากแค่ไหน จนคุณได้มาลองสัมผัสเองถึงจะรู้ พาเมอร์พูดไม่หรอกมันยาก แต่เขาทำแบบนี้เป็นประจำ จนมันดูเหมือนว่าเป็นเรื่องปกติ พิธีกรเลยบอกให้พูดถึงคูดูสหน่อย พาเมอร์ก็บอกว่าเขาชอบทุกอย่างของคูดูสเลย ทั้งเร็ว ทั้งแข็งเทคนิคดี ผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมาก และพิธีกรก็ถามกลับไปว่า แล้วมีใครที่เราไม่ได้เอาชื่อมา แต่คุณคิดว่าทักษะของเขาดีในสายตาของคุณ พาเมอร์บอกเขาชอบที่จะเล่นกับซานโช พิธีกรถามกลับไปว่าทำไมคุณถึงชอบเล่นกับซานโช เขายังเหมือนตอนที่เป็นเด็กตลอด แม้เวลาจะผ่านไป พิธีกรถามกลับ คุณหมายถึงเรื่องทักษะน่ะเหรอ พาเมอร์ตอบว่าใช่ใช่